สวัสดีครับ พบกับผมต้องพิริยะกับ Channel ที่ต้องไปนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปพบกับการทำใบงานให้มีชีวิตหรือ Interactive Worksheets นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะทำให้มุมมองการทำการบ้าน หรือทำแบบฝึกหัดของนักเรียนเปลี่ยนไปนั่นเองครับ Interactive Worksheets ที่เราจะมาพูดถึงนะครับ หรือใบงานที่มีชีวิตนะครับ ก็คือใบงานแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ว่านักเรียนนั้นสามารถที่จะพิมพ์ลงไปในใบงานได้ทั้งที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่านอกจากนี้ก็ยังมีให้เลือกคำตอบนะครับ ติ๊กลงมานักเรียนก็เลือกคำตอบได้โดยที่ไม่ต้องไปลอกโจทย์ใหม่ วาดรูปใหม่หรือเขียนใหม่นะครับทำอะไรได้อีกนะครับ มาดูตรงนี้เลยทำเป็น multiple choice นะครับ ข้อคำถามแบบเลือกตอบนะครับว่าอันนี้ตอบอะไรนะครับ ก็จะให้นักเรียนสามารถเลือกได้นะครับว่าจะตอบข้อไหนหรือข้อไหนถูกนะครับอ่าหรืออยากจะให้นักเรียนจับคู่ขีดเส้นโยงนะครับอ่าโยงไปแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถที่จะลากคำไปเติมนะครับ ลากคำไปเติมนะครับ ได้แล้วก็สามารถที่จะเลือกถูกหรือผิดก็ได้นะครับ นอกจากนั้นพอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกด finish แล้วก็เลือกได้ว่าจะให้ตรวจคำตอบเลย หรือว่าจะส่งคำตอบไปยังอีเมลของคุณครูนะครับ เพื่อให้คุณครูได้ตรวจนะครับ ถ้าเลือกตรวจคำตอบเลยเช็คปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าคุณทำได้ ศูนย์ คะแนนเต็ม สิบ คะแนน อย่างนี้ก็จะเป็นการเช็คด้วยว่านักเรียนทำได้กี่คะแนนนะครับ การทำเจ้าตัว Interactive Worksheet ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำในลักษณะของการออนไลน์นั่นเอง ซึ่งเราจะใช้เว็บไซต์ตัวนี้ครับ L I V E นะครับ W O R K S H E E T มี S ด้วยนะครับ อ่า พิมพ์ไปว่า Liveworksheets ตัวนี้นะครับ จากนั้นจะมีเว็บไซต์แรกครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลฟ์เวิร์กชีต ดอท คอม เข้าไปเลยครับ เมื่อทำการเข้าสู่เจ้าตัว Liveworksheet ตัวนี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำการสมัครสมาชิกก่อนครับ เพื่อให้คุณครูสามารถที่จะสร้างเจ้าตัวแบบฝึกหัดนี้ขึ้นมาได้นะครับ โดยการไปที่ตรงนี้เลย Teacher Access ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือกเป็น Register ตัวนี้ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นแบบฟอร์มมาให้กรอก ก็จะมีการกรอก username คืออะไรนะ password คืออะไรนะครับ กรอก password ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ใส่อีเมลเราไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลเราซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เลือกประเทศไทย จากนั้นก็ติ๊ก I'm not robot นะครับ หรือฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นั่นเอง จากนั้นข้อมูลตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เลือก I have read and accept the term of use ตัวนี้ครับ จากนั้นก็กด register ไปเลยนะครับ พอเรากด register หรือการสมัครตรงนี้ไปแล้วนะครับ ให้ไปที่อีเมลของเราที่ใช้ในการสมัครนะครับ มันก็จะมีเมลตัวหนึ่งเข้ามาแบบ welcome to Liveworksheet ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาแล้วก็กด activate account ของเราก่อนนะครับ ว่าอีเมลที่เราใช้เนี่ยเป็นอีเมลจริงๆ พอทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์เจ้าตัว username กับ password ลงไปในช่อง teacher access ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ enter เข้าไปเลยนะครับ แล้วชื่อด้านบนตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อของเรานะครับ จากนั้นเจ้าตัว Live Worksheet ของเรานี้สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่คำว่า Make Interactive Worksheets ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Tutorial ตัวนี้นะครับผม จากนั้นก็จะมีการสอนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเปิดนะครับ การสร้างกล่องเครื่องมือ การใส่คำตอบถูก การ preview การ save Worksheet การส่ง Worksheet ยังไงนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆด้วย เช่น การทำ drop down นะครับ ก็สามารถที่คลิกไปได้นะครับ ว่าเราจะทำ drop down ยังไงนะครับ ให้กดเข้ามาแล้วก็จะมีลักษณะคือเป็นแถบบาร์เลือกให้เลือกนะครับ การทำเป็น multiple choice exercise นะครับ การทำแบบข้อสอบแบบหลายตัวเลือกนะครับ หลายคำตอบนะครับ การ check box นะครับ ติ๊กถูก ติ๊กผิดนะครับ แล้วก็จะมีการขีดโยงลูกศรนะครับ ขีดโยงลูกศร แล้วก็มีการฟังการพูดนะครับ หลายๆอย่างนะครับที่สามารถที่จะเพิ่มเข้าไป แต่ในคลิปนี้นะครับ เราจะสอนกันแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ ก็คือการทำให้นักเรียนได้พิมพ์คำตอบลงไปยังบริเวณที่เราเลือกไว้นั่นเอง ให้เรามาที่ด้านบนตรงนี้นะครับ Make Interactive Worksheet ตัวนี้ แล้วไปที่ Get Started ตัวนี้นะครับ จากนั้นในขั้นตอนนี้นะครับ step หนึ่งนะครับเขาจะให้เขาจะให้ทุกคนอัปโหลดนะครับ เจ้าตัวของแบบฝึกหัดที่เราสร้างไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับ ทุกคนจะต้องมีแบบฝึกหัดที่สร้างไว้ก่อน ในลักษณะของไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์รูปภาพนะครับอ่าอย่างผมจะเลือกแบบฝึกหัดไปที่ choose file จากนั้นนะครับเราก็เลือกแบบฝึกหัดของเรานะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ไหน อันนี้นะครับ เลือกเป็นเจ้าตัว พี ดี เอฟ จากนั้นให้ทำการอัปโหลดครับ นี่นะครับ พอทำการอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันก็จะมีเจ้าตัว worksheet หรือเจ้าตัวแบบฝึกหัดของเราขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่ะ ผมจะเริ่มสร้างช่องนะครับ ให้สำหรับนักเรียนกรอกชื่อชั้นเลขที่นะครับ แล้วก็คลิกอันแรกนี่แหละครับ จากนั้นมันจะมีอ่าเจ้าตัว cursor ของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ เป็นรูปกากบาท แล้วก็คลิกลากเลยปึ๊บ อ่าเราก็จะได้หนึ่งช่องนะครับ ซึ่งช่องของเรานี้ก็สามารถที่จะพิมพ์ได้เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับอันที่สองเราจะทำชั้นใช่ไหมครับอ่าก็ใส่ปึ๊บมอะไรนะครับมสี่ทับหนึ่งทับสองก็ว่าไปเลขที่นะครับก็ใส่ไปด้วยเลขที่อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนนี้ก็จะให้นักเรียนกรอกชื่อชั้นเลขที่นั่นเองนะครับ จากนั้นเรามาดูเจ้าตัวคำถามข้อที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ ผมก็จะทำการใช้เจ้าตัว กล่องคำตอบเนี้ยลากเข้าไปปึ๊บ เพื่อให้นักเรียนสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กล่องที่สอง ใส่เข้าไป ซึ่งไอ้เจ้าตัวกล่องตัวนี้ครับมันก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับลองหาจุดที่เมาส์มันคลิกเป็นลูกศรขึ้นลงแบบนี้ครับอ่าจากนั้นกดไว้นะครับเราก็เลื่อนเห็นไหมขยับขึ้นบนลงล่าง ขยับเพิ่มขนาดมันได้นะครับถ้าไม่พอใจก็กด delete ทิ้งไปลบทิ้งไปนะครับแล้วก็สร้างใหม่ขึ้นมา แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับให้นักเรียนพิมพ์นั่นเอง มาดูในส่วนของข้อที่สองของผมครับ ผมก็ใส่ เจ้าตัว box ตัวนี้ลงไปนะครับ ในช่องแรก อ่าใส่ไปช่องที่สอง ตัวอย่างของหิน ใส่ไปช่องที่สาม ประโยชน์ของหินชนิดนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วครับในใบงานของผมนะครับ คราวนี้ เราจะอยากรู้ว่าใบงานที่เราสร้างออกมามันจะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เราก็ไปดูที่อันที่สองนี้นะครับ เมนูที่สองก็คือ preview นั่นเอง กดปุ๊บ อ่านะครับ เราก็จะได้เจ้าตัว worksheet preview ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยที่เราสร้างขึ้นมาเห็นไหมครับ มีสี่เหลี่ยมๆเป็นกรอบ อ่านักเรียนก็สามารถจะพิมพ์ได้ หินแปรอ่าหินตะกอน คราวนี้มาอยู่ในส่วนของการ อ่าบันทึกเจ้าตัวใบงานที่เราทำนะครับ เราก็มาเลือกเมนูนี้เลยนะครับ เมนูที่สามเนี่ยก็คือการเซฟ กดโอเค นะครับ พอเราจะทำการเซฟนะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่ สอง อันนะครับ เขาบอกว่าเราต้องการจะแชร์ worksheet ตัวนี้ไปไหมนะครับ ร่วมกับครูคนอื่นๆนะครับ ถ้าเราตอบว่า yes นะครับ มันก็จะเป็นการแชร์ ครูคนอื่นที่เข้ามาสู่เจ้าตัว Liveworksheet นี้ก็สามารถที่จะเห็นงานของเราได้ หรือถ้าเราไม่ต้องการจะแชร์ให้ครูคนอื่น เราต้องการจะใช้กับแค่ชั้นเรียนของเรานะครับ เราก็ กด no ไปนะครับผมกด no นะครับ จากนั้นเลื่อนมาด้านล่างนะครับ please enter a title of your worksheet ก็คือใส่ ชื่อเจ้าตัวใบงานตัวนี้ไป แบบ ฝึกหัดเรื่องหินนะครับ กด save เลย ปึ๊บนะครับ จากนั้นเราจะได้อะไรมาครับ เราจะได้ลิงก์ของเจ้าตัว worksheet ของเรามานะครับ เราก็คลุมมันทั้งหมดนะครับ กด control C หรือกด copy ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์เนี้ยไปให้กับนักเรียนของเราทำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าพอมันเข้าไปสู่หน้าต่างหน้าจอของนักเรียนปุ๊บ จะมีลักษณะเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ พอนักเรียนเข้ามาในลิงก์นะครับ นักเรียนก็จะได้เจ้าตัวของแบบฝึกหัดตัวนี้ขึ้นมานะครับ แบบฝึกหัดตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งพอนักเรียนได้มาปุ๊บ นักเรียนก็จะพิมพ์ ผมชื่อ A นะครับ ชั้น A เลขที่ A นะครับคำตอบนี้คือ A คำตอบนี้คือ A A คำตอบนี้คือ A A A นะฮะ แล้วก็พิมพ์นู่นนี่นั่นไปนะครับ อ่า พิมพ์ไม่ต้องครบก็ได้นะครับ อ่า แล้วเราก็กด finish นะครับ ส่งไปที่อีเมลของคุณครู ชื่อ R A A A นะครับ group A A School Subject A A อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ใส่เป็นอีเมลของครูนะครับ หรือจะเป็น key code key code ของครูอยู่ตรงไหนนะครับ key code ของครูอยู่ตรงไหน ให้เรามาที่หน้า worksheet ของเรานะครับ จากนั้นคลิกตรงเจ้าตัว ไอ ดี ของเราด้านบนนี้นะครับ แล้วไปที่ My Account ครับ พอไปที่ My Account นะครับ ให้เลื่อนหาคำว่า Key Code ตรงนี้นะครับ Key Code ตรงนี้ อย่างของผมเป็น Key Code อันนี้นะครับ อ่าเราก็ Copy ส่งไปให้เด็กเลยว่าให้นักเรียนส่งงานมาที่ Key Code ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ email code ก็ใส่โค้ดของคุณครูลงไปนะครับ จากนั้นก็กด send ไปเลย ปึ๊บ กดโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเรากลับมาที่ Live Worksheet เหมือนเดิมนะครับ แล้วมันก็จะมี notification ขึ้นมาเห็นไหมครับ มีการแจ้งเตือนขึ้นมา ไปที่การแจ้งเตือนหรือ notification ตัวนี้นะครับ เห็นไหม มิสเตอร์ เอ เอ นะครับ ส่งเจ้าตัวแบบฝึกหัดมาแล้วนะครับ เราเข้าไปดูงานปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะมีสิ่งที่นักเรียนนั้นพิมพ์เอาไว้นะครับ พิมพ์คำตอบเอาไว้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะตรวจให้คะแนนจากสิ่งที่นักเรียนนั้นพิมพ์ออกมาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่เราไม่ได้มีเฉลย แต่มันก็ยังมีกรณีอื่นๆที่เราเฉลยไปแล้ว แล้วนักเรียนก็สามารถตรวจคำตอบได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปพูดถึงกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับการทำเจ้าตัวใบงานของเรานะให้กลายเป็น interactive นะครับหรือมีปฏิสัมพันธ์นะครับก็คือนักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปพิมพ์ได้เลยนะครับหรือไปจับโยกย้ายก็ได้นะครับซึ่งเจ้าตัวตรงนี้นะครับก็จะช่วยให้นักเรียนนั้นสามารถที่จะทำแบบฝึกหัดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องไปนั่งลอกโจทย์ใหม่นะครับรวมถึงงานบางอย่างของเรามันได้เป็นภาพสีนะครับนักเรียนก็จะได้เห็นภาพสีไปเลย แล้วก็ทำได้ในทุกๆ เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ หรือจะเป็นเจ้าตัวของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็สามารถได้ส่งงานมาให้กับคุณครูได้ตรวจให้คะแนนนะครับ ก็ถือเป็นการยืนยันการส่งงานของนักเรียนนั่นเองครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเจ้าคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นแนวทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับคุณครูหลาย ๆ คนในยุคของการเรียนออนไลน์นี้ครับ ยังไงก็ตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ที่ต้องไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ